ลงไปในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สองสิบ ได้ร่วมกับสปก.อำเภอยะรังดีเดย์ค่ะ ปล่อยแถวลดอุบัติเหตุและอาชญากรรมในห้วง เจ็ด วันปลอดภัยค่ะ ที่จังหวัดปัตตานีนะคะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สองสิบ และหน่วยขึ้นตรง ร่วมบูรณาการเตรียมจุดบริการประชาชนในห้วง เจ็ด วันปลอดภัย ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในตำบลประจัน ตำบลเมาะมาวี และตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ดีเดย์ปล่อยแถวรักษาความสงบเรียบร้อย บูรณาการในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยมีนายรุ่งโรจน์สะท้าย นายอำเภอยะรัง พร้อมด้วยส่วนราชการในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทาง ซึ่งจุดบริการดังกล่าวมีเครื่องดื่มที่พัก จุดบริการทางการแพทย์ จุดบริการซ่อมบำรุงยานพาหนะฉุกเฉิน ที่สำคัญจัดให้มีเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคง ชุดเคลื่อนที่เร็วรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้น
ส่วนภาพที่เห็นอยู่นี้ครับเป็นการระดมกำลังของพี่ๆทหารจิตอาสาจากกองร้อยทหารพรานที่ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สองสิบ ที่เร่งเข้าให้การช่วยเหลือรื้อถอนและซ่อมแซมหลังคาที่ชำรุดจากเหตุลมกระโชกแรง โดยได้รับแจ้งจากนายอิสมาแอร์ บือแนโตอิหม่ามในพื้นที่ว่ามีต้นไม้ถูกลมพัดหักโค่นทับอาคารเรียน โรงเรียนอาลาวีวิทยาพัฒน์หมู่ที่สามบ้านสตาตำบล กอลำอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีได้รับความเสียหายนะครับ จึงออกช่วยเหลือ จากหน่วยทหารในพื้นที่ทำการเคลื่อนย้ายต้นไม้ที่หักโค่นออกจากหลังคาเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับนักเรียนให้กลับมาทำการเรียนการสอนได้ตามปกติครับ
ขณะที่ห้วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สองสิบ โดยพันเอกอุทัยนินเนตร ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สองสิบ ได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจกำลังพล กองร้อยทหารพรานที่ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่ปฏิบัติการจรยุทธ์ลาดตระเวนเฝ้าระวังในช่วงเวลากลางคืนในพื้นที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี โดยที่ผ่านมาได้มีข่าวความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเข้ามาในพื้นที่เพื่อเป็นการป้องปราม หน่วยจึงได้จัดชุดออกลาดตระเวนเฝ้าตรวจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อตรวจความมั่นคงในการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนในพื้นที่ ในโอกาสนี้ได้มอบของบำรุงขวัญให้กับกำลังพลที่ออกปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงได้มีการร่วมกันวางแผนในการปฏิบัติการในการลาดตระเวนให้สำเร็จผล โดยเน้นย้ำกำลังพลในการปฏิบัติงาน ประชาชนปลอดภัย เจ้าหน้าที่ต้องปลอดภัยด้วยค่ะ
ที่จังหวัดปัตตานีครับกองร้อยทหารพรานที่ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สองสิบ จับมือน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านสายชนและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตำบลกำขอไว้ครับตำบลเกาะลำอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีพร้อมด้วยผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่จากกิจกรรมรณรงค์ในการโครงการลดละเลิกบุหรี่เพื่อมุ่งหวังผลสัมฤทธิ์ให้ประชาชนทั่วไป ห่างไกลยาเสพติด โดยเฉพาะบุหรี่และสุราที่เป็นสิ่งเสพติดและเข้าถึงเยาวชนได้ง่ายนะครับ ซึ่งอาจเป็นบ่อกเกิดของปัญหาครอบครัวและปัญหาสังคม การก่ออาชญากรรมต่างๆ โดยกิจกรรมมีการเดินรณรงค์และแจกแผ่นพับให้ความรู้ โดยชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจตาม เอ็ม โอ ยู ร่วมระหว่างหน่วยงานทหารในพื้นที่ และส่วนราชการในการให้ความร่วมมือสร้างสันติสุขกลับคืนสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ